ສະບາຍດີທຸກຄົນ ພໍ້ກັນອີກແລ້ວເນາະ บ่ได้อ่านโดนแล้วบ่เห็นกันเนาะ มื้อนี้เราสิมาอัปเดตต้นไม้เนาะ อยู่ใน gazebo เพราะว่าอยู่นอกมันแดด แต่ก็สิพาย่างเลาะเบิ่งต้นไม้ เราก็ซื้อต้นไม้ซื้อนั่นซื้อนี่มาใหม่แด่เล็กๆน้อยๆนะ ซื้อดอกหมอกดอกไม้มาเติมแหน่ โอเคสิพาเลาะเบิ่งสวนเนาะว่า มันใหญ่ส่ำใดแล้วสวนผักเราเนาะ โอเคมาเบิ่งกันเลยบัดนี้ โอเค เริ่มต้นอยู่นำต้นไผ่จุเจ้า แล้วเมื่อมันแตกหน่อแตกแหนงต้นไผ่เฮา งามเนาะ แตกหน่อแตกแหนง เห็นบ่ อันนี้ต้นมะเขือเด้ ต้นมะเขือมีสองมีสองแนว อันนี้แนวหนึ่ง แนวน้อยกับแนวใหญ่ เด้ ในนางฟ้าเฮา ซื้อตัวนี้มา ตัวนกเข้าอะนะ แต่ดอกนี่ข้อยมาปลูกนี่ขนาดห่มเด้นี่จุเจ้า ใบมันยังใหม่เห็นบ่ เอามาปลูกอยู่นี่ มันเป็นไม้ประดับคันสิเว้า แน่อันนี้เฮา คือเก่าแหละอันนี้น่ะ แค่บัดนี้เนี่ยมาเบิ่งเรื่องนี้เนาะดอกไม้ตัวนี้ก็กำลังงาม แต่ยังบ่ทันออกดอกเทื่อ แดดแดดได้นี่น่ะ ในหัวสิงไคค่ะ ใหญ่แด่ละ นี่ หัวสิงไค โอเคย่างไปเบิ่งพุ่นบัดนี้น่ะ ย่างมาเบิ่งสวนเฮาอยู่พี่เนาะ แม่ดอกหญ้าดอกหญ้านี่กำลังงามได้ดอกฉันเอาข้อยมาปลูกหั่นเจ้า นี่ ออกมานอกแล้วมัน ที่จริงดอกนี่มันมักแดดนะบ่ดอกดอกมันเป็นสีเขียว เดี๋ยวนี้ ดอกหญ้า เบิ่งสวนผักเฮา เบิ่งผักเวียดงามแท้งามว่ากินก็บ่ทัน ได้หมากมะระกำลังเลือขึ้น ผักผอกผักแพว ผักบัวละพาผักแพว ผักชีนี่ก็เก็บไปเมี้ยนหลายแล้วผักบ้งข้อยก็กำลังใหญ่ทุเจ้า เห็นบ่ ผักขาวทอง อืม เข้ามาห่มมันนึงร้อนๆเด้ ต้นหมากมะระ โอเคย่างไปเบิ่งเบิ่งหนามตัวนั้นเนาะ เพราะว่าข้อยสิมาปลูกดอกไม้เขาสิเอาก้อนหินนี่ออก สิมาปลูกดอกไม้อั่นหลายๆสีใส่นี่ว่าซั่น ต้นคริสต์มาสของลูกชายเอามาแต่โรงเรียนอันนี้ ใบขิง ตัวนี้ใบขิงอันนี้แม่นมะเขือกับอันผักข่า อ่าผักอ่านั่นนำ เด้ ผักสีม่วงผัก ผักกาดหินกำลังขึ้น อันนี้หอมลาบ หอมลาบก็กินนำบ่ทันแล้วจุเจ้า นี่ผักคาดอันนี้นะเอาตะนางตันแล้วก็ผักสลัด ผักนอกก็เต็มเห็นบ่ ผักนอกแล้วก็ผักแมงเอ้ยบ่แม่นผักแมงแคงผักหยังก็หัวเสือเนาะ ผักนอกกับผักขาวทอง หมากมะลาอยู่แจนั่นก็มีเห็นบ่ ต้นหมากมะลาต้นหมากเลน ตัวนี้เราสิเอาแนวมันเมียนอันนี้นะ ผักกาดนี่สิเอาแนวเมียน โอเคเรามาอัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่งเนาะต้นไผ่เรามันก็ใหญ่ขึ้นหลายละ ดอกหมอกดอกไม้เห็นบ่ งามงามต้นไผ่ โอ้ยลืมโซตัวนี้ นี่ตัวพาวเวอร์ค่อยที่อีกตัวหนึ่งเห็นบ่ เป็นตาฮักเนาะ โอเคสิพาไปเบิ่งต้นอันนั้นอยู่ในเฮือนบัดนี้ พาไปเบิ่งต้นไม้ที่ข่อยซื้อมาใหม่อยู่ในเฮือน เบิ่งว่าอีเลิศก่อนอีเลิศเนี่ยกำลังขึ้น เอาก้าพอดใหม่ ทั้งในพุ่นก็แม่นสามพอดนั่นไผอีเลิศเพิ่นนั่น สิเอาไปให้หมู่ ให้หมู่เฮ็ดให้หมู่ อันนี้ก็ใบขี้หูดเนาะ โอเคเข้าไปเบิ่งในเฮือนเลยเนาะบัดนี้นะ โอเคบัดนี้เราสิมาพาเบิ่งดอกไม้ในเฮือนเนาะ เดี๋ยวต้นยางอินเดียเฮานะเจ้า ทอดใบไม้ทอดใบไม้ใหญ่กว่าเก่า ใบนี้มันใบไม้ใหญ่กว่าเก่า อันนี้ก็แก้วสารพัดนึกเฮาก็ใหญ่กว่าเก่า บวงอินเอ้ยบ่แม่นบวงอินเดียเว้าผิดบวงเงินบวงคำเนาะ เนี่ยตัวนี้ เอาก้ามาใส่นี่ อันนี้ก็สูงแล้วจูเจ้า ต้นนี้ก็สูงแล้วได้ซื้อมาใหม่มันต้นอันนี้แหละใบน้อยๆนี่ ตัวนี้แต่โดดละงวงสร้างนี่ แพะกำลังอันนั้น กำลังจอดอกอันนี้มันนั่น คาซูล่าอันนี้ซื้ออย่างบุหลาลืมละ เนี่ยอันนี้เอา ตัวนี้ยังบออกดอกให้เห็น แต่ทั้งรุมนี่เดี๋ยวเขาซื้อมาใหม่ เนี่ย ต้นน่ะนะแม่งก็ต้นอันนี้มันต้นอัน ไซใบซักอะนะ ถ้าเบี้ยก็คือว่าเป็นต้นบักตะกวงซะดอกไทยเอิ้นต้นหูกวางอะนะ ต้นไทรใบซัก เนี่ยตัวนี้เอาไว้นี่ ต้นน่ะนะ ต้นอย่างก็ต้นนั้น ใบนี่มันบ่งามมาน้ำขาวแต่ว่าเขาก็ยีต้นมันบ่อยากเอามันทิ่มแต่มันก็กำลังปลงใหม่บักหลายๆต้นเนี่ยก็ต้นเดลีเนาะเขาเอิ้นเนาะไทยเอิ้นต้นเดลี ต้นเงินต้นคำข่อยนี่ก็ เป็นดอกแต่สองพันสิบเจ็ดเดี๋ยวนี้ยังบ่เป็นดอกแต่ว่าใบบักใหญ่ พู้นน่ะ ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ใหญ่ได้ใหญ่ว่าใบมันงามเนาะ ต้นเงินต้นคำ โอเคเท่านั้นแหละพี่น้องฝากติดตามช่องนางนางหลวงพระบางเด้อเนาะ ฝากกดติดตามด้วยเนาะ อ่า ฝากติดตามช่องนางนางหลวงพระบางเด้อบ๊ายบาย สบายดี